สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 13 นะคะ เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า10ศุกร์13 เดือนตุลานะคะ เขาบอกว่าศุกร์13 อาถรรพ์ก็มีหลายราศีที่สั่นสะเทือนในวันนี้บางคนนะคะ ตัดจบหักดิกความรักกันไปแบบพังทลาย 17 นี้ราหูจะย้ายออกแล้วเรามาดูกันว่าความรักของคุณกับเขานะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันจะเป็นยังไงไปต่อหรือพอแค่นี้ ในชื่อ topic วันนี้คือ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร เขารู้สึกยังไง เขาอยากพูดอะไรอยากบอกอะไร ขอนางฟ้าใช้ไพ่สำรับนี้ในวันศุกร์ที่ 13 เขาบอกว่าศุกร์13 อาถรรพ์เดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีนนะคะ คุณผู้ฟัง ใจร่มๆในการฟังนะคะ วันนี้เดินทางไปไหนหรือว่าไม่ได้เดินทางไปไหนก็ขอให้ happy มีความสุขกับการได้รับได้ลิ้มรสเสียงเสน่ห์ของนางฟ้าที่ผ่านเสียงปลายสายทางโทรศัพท์เข้าถึงจิตวิญญาณแล้วก็ sense ของคุณผู้ฟังนะคะ มาค่ะ ขอพลังงาน2ใบแรกนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้คือเรื่องอะไรแบบไหน เกิดอะไรขึ้นดูสิ ทำไมต้องมีความรู้สึกกันตลอดเวลาเลย ทำไมไม่โทรไปหากัน ไม่ไปกดกิ่งกันที่บ้าน มันไม่ดีอะนางฟ้ามันไม่ฟิน มันต้องให้นางฟ้าสื่อสาร ให้นางฟ้าฟาดกระชากฉุดรั้ง กระแทกแดกดันให้ได้ค่ะ จัดให้นะคะมาค่ะ 2ใบแรกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เหรอคะ โอ้ my god Page of Wands เด็กถือไม้ Eight of Swords ดาบใหญ่ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยากจริงๆเลย เดาใจคุณไม่ออกเลย คุณถือดาบใหญ่ใส่เขาขนาดเนี้ย คำว่าดาบใหญ่คืออะไร ความไม่ชัดเจน ความไม่พอใจ ความไม่ชอบใจ ความไม่ถูกใจ เขาอยากบอกว่าเขาผิดอะไรนักหนา เขาอยากบอกว่า ทำไมคุณรู้สึกหงุดหงิด ไม่สบอารมณ์ ไม่พร้อมที่จะแบบว่าพูดคุย คุณเป็นอะไร คุณเปลี่ยนไปคนนี้นะคะ เด็กถือไม้ แล้วก็ไม้ที่เด็กคนนี้ถือคือไม้แห่งการแบบว่าอยากรู้ อยากรู้ อยากรู้จัก อยากเข้าใกล้ อยากแบบว่า โอ๊ย อารมณ์ของคุณมันสวิง ตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือ เขามองคุณไม่ออกว่าคุณต้องการอะไร อารมณ์คุณสวิง หรือคุณไปรู้ไปเห็นอะไรมา คุณขับข้องหมองใจใดๆ ทำไมคุณถึงไม่พูด ทำไมคุณถึงตั้งดาบพร้อมฟาดพร้อมสวบพร้อมเสียบเขา เดี๋ยวเรามาดูค่ะใบ2ใบแรกออกมานี่ก็อ่านยากนะเนี่ย เด็กถือไม้ เด็กคนนี้ก็แบบว่า เธอ เราผิดอะไรเนี่ย เอามา เดี๋ยวไปเก็บก้านมะยมมาให้ฟาดเรานะ เราจะเปิดกางเกงให้ฟาดเอาให้มันช้ำไปเลย แต่ว่าตอนนี้หัวใจเราช้ำมากเลย เพราะเธอเงียบไม่พูดลึกลับ แล้วก็ไม่อยากยุ่งไม่อยากสุงสิงกับเขา นี่คือพลังงาน2ใบแรกนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรอีกแล้ว คุณเป็นอะไร คุณเมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวพราวสวยเด่นอะไรก็ไม่รู้ เขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณน่ะ มาค่ะ 2ใบต่อไปนะคะ ดูซิความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ โอ้โห ส่องก็แล้ว อะไรก็แล้ว คุณก็ไม่เคลื่อนไหว เขารู้สึกว่าคุณเงียบ คุณไม่สนใจเขา คุณไม่เคลื่อนไหวใดๆเลยคนกับเขานะคะ อาจจะเกิดราศีมีน ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ Six of Swords 6 ดาบ เขารู้สึกว่าคุณเบื่อเขา คุณปล่อยเขา คุณไม่สนใจ คุณอยากจะหนี หนีไปแบบว่าเพลงของพริกไทยเลย เขาอยากรู้ว่าคุณจะหนีไปกับใคร คุณมีใคร คุณซุกใคร คุณแอบคุยกับใคร ทำไมคุณถึงเฉยชามหมางเมินนิ่งซะเหลือเกิน นิ่งขนาดเนี้ย พี่ส่องน้อง น้องก็ไม่โพสอะไร ไม่ลง IG Story TikTok YouTube LINE ใดๆก็แล้วแต่ พลังงานของคนที่รู้สึกว่าคุณไม่สนใจไม่ใยดีเบื่อเขาอยากทิ้งเขาอยากหนีอยากปล่อยมือ อยากเดินทางลงเรือขึ้นเครื่องบินหนีเที่ยว คนคนนี้นะคะ ชัดเจนมากราศีมีน ราศีมังกร ราศีเมถุน แล้วก็คนเกิดวันจันทร์วันศุกร์วันอาทิตย์พฤหัสนะคะ จันทร์ศุกร์อาทิตย์พฤหัสตอนนี้กังวลกัดกุ้มใจเข้าไม่ถึงคุณ คุณตั้งดาบใส่เขา คุณปิดกั้นเขาทุกช่องทาง ไลน์ไปหาคุณตั้งแต่เช้าป่านเนี้ย 5 โมงเย็นแล้วคุณก็ยังไม่ตอบ หรือโทรหาคุณ คุณก็ไม่รับสาย คุณนิ่ง คุณไม่ออนไลน์ใดๆ ก็ได้แต่ส่องซอมเบิง มองดูภาพเก่าๆของคุณ มองดูสตอรี่โพสต์เก่าๆของคุณทำไมนะ ใจสลายจังเลย หรือเราจะโดนทิ้ง เขารู้สึกว่าคุณกำลังจะทิ้งเขาแล้วอีกแล้วใช่ไหม คุณงอนเขาเรื่องอะไร ตอนนี้ใจเขาระส่ำแล้วนะคะ อยากเจอคุณนะอึดอัดอะคับข้องใจใดๆ พยายามติดต่อทักไปหาเพื่อนคุณคนรอบข้างคุณว่าคุณเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณ หรือดาวราศีย้ายแล้ว ดาวราหูย้ายแล้ว คุณจะทิ้งเขาจริงๆ เขารู้สึกว่าเขาเป็นมหันตภัยในชีวิตคุณหรอถึงขั้นต้องพายเรือหนีเขาเลย ไม่นะ กลับมานะ อย่าเพิ่งทิ้งเราไปนะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนี้พลังงานของคุณผู้ฟังนิ่งเงียบไม่พูด ไม่สนใจเงียบสงบ คุณผู้ฟังกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่า โอ้ยลึกลับเข้าถึงยากเหลือเกิน คุณผู้ฟังน่ากลัวมากในความรู้สึกเขาในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกตุ้มๆต่อมๆไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะ take action หายังไง เพราะคุณเงียบปิดสนิท เหมือนแบบว่าหัวใจทั้ง4ห้องของคุณได้ปิดลงหมดแล้ว พอแล้ว แบบว่าราหูจะออกแล้ว เธอมันก็แค่ราหูในชีวิตฉันออกไปซะ ตอนนี้ความรู้สึกเขาเหมือนแบบเขาดีไม่พออีกแล้วหรอ เขาผิดอะไรอีกแล้วหรอ เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้นะ เขาก็รักคุณซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวนะ เนี่ยเขาไปเด็ดก้านมะยมมาแล้วเปิดก้นแดงๆให้คุณฟาด ฟาดไม่ยั้งฟาดให้สาแก่ใจไปเลย <laughs> พลังงานประมาณนี้นะคะ คุณผู้ฟังไปต่อนะ หากแม้ว่าไพ่มันดีฟนางฟ้าก็จะใส่อารมณ์แบบว่าให้มันแบบว่าสนุกสนานไม่ให้เครียดนะ ไม่อยากให้คุณผู้ฟังเครียดในวันที่ศุกร์13 อาถรรพ์นี้นะคะ ดูซิดูซิ ต่อไปขอพลังงานอีก2ใบนะคะ วันนี้นางฟ้าก็โพสต์คลิปไปแล้วนางฟ้าก็ตื่นไปทำบุญไปมีความสุขที่วัดแล้วก็แบบว่านั่งสมาธิสวดมนต์ตามสไตล์นางฟ้านะอ่ะมา เด็กถือดาบ 8ไม้ราศีมังกรราศีสิงห์อีกแล้วคนเกิดราศีสิงห์ราศีมังกรอีกแล้วเขาอยากบอกว่าเธอเป็นอะไรอ่ะเธอตั้งดาบใส่พี่เธอไม่ถูกใจอะไรพี่พี่ผิดอะไรอ่ะพี่แค่ตื่นสายพี่แค่แบบว่าไม่ได้แบบว่านู่นนี่นั่นกับเธอเธอก็เงียบเธอก็หายเธอจะทิ้งเขาอีกแล้วเหรอ ความรู้สึกคือเขาส่องมองคุณแล้วเขาแสนเพลียและเหี่ยใจเขาหาคุณไม่เจอคุณอยู่ไหนคุณไปไหนคุณไปกับใครคุณทำอะไรตอนนี้มีคนกำลังกระวนกระวายใจความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือเขารู้สึกว่าหดหู่ปวดใจกินไม่ได้นอนไม่หลับทุกข์ใจจังเลยดูซีรีส์หนังตลกก็ไม่สนุกเลยแบบว่าทำไมน้ำตาไหลเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะก้านมะยมที่เขาเก็บมาให้คุณฟาดคุณก็ไม่ฟาดคุณก็ปาทิ้งปาทิ้งเขาเด็ดจนหมดต้นแล้วนะประมาณนั้นนะส่องคุณคุณก็ไม่โพสอะไรส่องตั้งแต่เมื่อคืนจนตอนนี้คุณก็ไม่เห็นจะโพสอะไรเลยคุณเป็นอะไรคุณไม่สบายคุณปวดใจปวดฟันคุณแบบว่าโอ๊ยเขาคิดสละตะเกี่ยวกับคุณค่ะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือเขาคิดมากคิดเยอะเขากลุ้มใจเขากลัวว่าคุณจะจากเขาไปประมาณว่าอย่าจากฉันไป ได้ไหม อย่าปล่อยฉันไว้ให้อยู่ลำพัง ได้โปรดเธอรับฟังได้ยินไหมว่าฉันต้องการให้เธอกลับมา เขาอยากให้คุณกลับมาเคลียร์กลับมาหาเขากลับมาเปิดใจออนไลน์ได้ไหมอ่านไลน์เขาได้ไหมอ่านข้อความ Messenger เขาได้ไหมตอนนี้ใจเขาไม่ไหวแล้วว่า8ไม้อะทุรนทุรายอะตังก็ไม่มีจะไปหาน้ำมันก็ไม่ได้เติมฝนก็จะตกโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ข้าวก็ยังไม่ได้กินคุณผู้ฟังก็บอกก็หล่อนเป็นแบบเนี้ยก็เธอเป็นอย่างเงี้ยกับเจ้าเป็นจังซี่ละข่อยก็เบื่อข่อยก็นะคุณผู้ฟังมีอารมณ์แบบเบื่อคนเกิดราศีสิงห์ราศีมังกรราศีมีนแล้วก็ราศีเมถุนมากๆเลยในตอนนี้นี่คืออารมณ์ของคุณผู้ฟังความรู้สึกที่เขาอยากทราบตอนนี้เขาก็ได้ทราบแล้วว่าคุณเบื่อเขามากนะคะไปต่อนะคะคุณผู้ฟังบอกนางฟ้าจะขยี้อะไรนักหนาเจ็บจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเขาไม่ติดต่อกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนเขาหายไปไหนเนี่ยนางฟ้าก็ไม่ทราบนะคะนางฟ้าก็อ่านพลังงานตามไพ่นะคะศุกร์13อาถรรพ์ก็ยังยืนยันเด้อ <laughs> ตลกจังเลยอะ คุณผู้ฟังก็แบบอุ๊ยอยากจะหยุมหัวนางฟ้าจริงเลยหมั่นไส้อย่าหมั่นไส้นางฟ้านะนางฟ้าน่ารักนะ คุณผู้ฟังหยุมหัวนางฟ้าไม่ลงหรอกพอเจอนางฟ้าตัวเป็นๆนางฟ้าขี้อ้อนมาค่ะ The Emperor ผู้ใหญ่จิตใจดีตั้งใจอยากจะมาหาคุณคุณกับเขาอาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดคุณกับเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟราศีเมษออกมาชัดคุณกับเขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการที่แบบเคยคุยเคยดีลความสัมพันธ์กันไว้และยืนยันว่าอยากจะมาเจอกันมาหากันมา take action หากันแต่สุดท้ายเขาก็หายไป หรือคุณก็หายไปติดต่อคุณไม่ได้ ใจเขาตอนนี้อยากจะขี่ม้ามาหาคุณ เกิดปีจอ ปีมะเมีย ปีละกา ปีมะแม่ ปีฉลู ปีขาน แล้วก็ปีเถาะได้นะคะ ผู้หญิงผู้ชาย คุณปู่ คุณย่า หรือผู้ใหญ่ป่าสปอร์ตใจดีพ่อลุงนั่งซำเบิ่งรอคุณอยู่ตรงเนี้ย รอส่องคุณว่าแบบเมื่อไหร่นะ แก้วตาดวงใจของพี่จะอ่านไลน์ เมื่อไหร่นะ หนูน้อยละมุนละม่อมนุ่มนิ่มแม่เนื้อนวลแม่น้องนางแม่นางนวลของพี่จะสนใจพี่จะรับสายจะอ่านไลน์ตอนนี้จากความเป็น The Emperor กลายเป็นเด็กถือไม้เด็กถือดาบ หรือถือดาบอารมณ์สวิง ตอนนี้ชาวราศีสิงห์ราศีเมษราศีเมถุนราศีมังกรราศีมีน อารมณ์สวิงคิดถึงคุณห่วงคุณแล้วก็ไม่เข้าใจคุณเลยว่าคุณเป็นอะไร คุณเหม็นเบื่อเหม็นขิวอะไรเขาขนาดนั้น เขาก็อาบน้ำสระผมตัวหอมฉีด Chanel No. 5 ฉีด Bleu Chanel ตั้งแต่หัวจรดเท้านะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์นะคะ คนที่คุณดิวอยู่แบบถ้าคุณได้กลิ่นแบบนี้คุณจะรู้เลยอุ้ยเขาเนี่ยแหละใช้กลิ่นนี้น่าซบน่าอึบน่าจุบน่าจับ แต่ตอนนี้คุณผู้ฟังเหม็นเบื่อรักอะเหม็นขิวเขาอะคุณผู้ฟังแบบอย่าฉีดมาได้ไหมไม่ชอบเลยกลิ่นเนี้ยอยู่ๆคุณผู้ฟังก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอยู่ๆคุณผู้ฟังก็ไม่ชอบอะไรเลยเกี่ยวกับเขาเขาพยายามจะเข้าใกล้คุณแต่คุณก็ไม่สนใจ นี่คือพลังงานของวันนี้มีคนรู้สึกว่าคุณกำลังจะทิ้งเขาและกำลังจะจากเขาไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครก็ไม่รู้ หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวคุณเองแต่ไม่อยากมีเขาแล้วอยู่ในชีวิต ไม่ว่าเขาจะเป็นระดับ The Emperor เจ้าของธุรกิจนักธุรกิจระดับแบบว่านะน้องๆเจ้าสัวเลยก็ได้ที่คุณตัดจบบอกเลิกเขาแคร์คุณมากแต่คุณไม่แคร์เขาเลย ความร่ำรวยของเขาความมีบารมีของเขาเขาเอาอยู่อีโก้ของเขาฟาดสาดใส่ทุกคนรอบข้าง แต่กับคุณนะเขายอมแล้วอ่ะเขาจะตามและเขาจะขี่ม้าตามคุณขับรถตามคุณจะไปหาคุณจะไปเจอคุณ นี่คือพลังงานของเขาวันนี้และเขาอยากบอกว่าได้จะปิดอีกนานไหมปิดกั้นทางโซเชียลเนี่ยได้เดี๋ยวพี่ขับรถไปเจอไปหาที่บ้านที่คอนโดเลย เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้กันเลยนะคะ นี่คือพลังงานกราดเกลี้ยวเกลี้ยวกราดของผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟมาแรงมากไฟเมษสิงห์ธนูตกที่เมษกับสิงห์นะคะ อยากจะมาเจอคุณมาเคลียร์กับคุณดูซิว่าคุณเป็นอะไร ไม่พอใจอะไรเขาฟึดฟัดอะไรเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบของขาดแล้วจ้ะหนูเดี๋ยวป๋าจัดให้โอโอมามะมามะนะคะ พลังงานประมาณนี้เลยเด้อหากแม้นว่าตรงกับใครก็คอมเมนต์บอกนางฟ้าด้วยว่าคุณกำลังทำให้ชาวธาตุไฟหงุดหงิดหนหวย แล้วก็มีธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำมาครบเลยแต่ว่าเด่นๆคือสิงห์กับเมษแล้วก็เมถุนนะคะ ไปต่อค่ะคุณผู้ฟัง เขาอยากบอกว่าได้โปรดเธอรับฟัง ได้ยินไหมว่าฉันต้องการให้เธอกลับมา กิ้วกิ้ว <laughs> คุณผู้ฟังบอกไม่กลับแล้วอ่ะไปไม่กลับแล้วไม่อยากกลับแล้วเบื่อลุงเหม็นลุงแล้วอะไรเงี้ยอยากกินเด็กบ้างนะคะโอ้ยดูสิคุณผู้ฟังใครจะไปตามคุณได้พลังงานคุณคือ The Sun ธาตุไฟออกมาอีกแล้วเมษสิงห์ธนูราศีเมษราศีธนู คนเกิดราศีเมษใจละส่ำกระวนกระวายอยาก take action อยากมาหาคุณอยากมาเจอคุณคนเกิดเดือนเมษา ธันวาคมมกราคมแล้วก็สิงหาคมมิถุนายนมีนาคมอยากมาเจอมาหาคุณอยากมาเคลียร์ความเป็น The Sun ของคุณน่ะแสงสว่างแสงออร่าในชีวิตคุณในตัวคุณน่ะจะไปแพรวพราวราวตากผ้าใส่ใครไม่ได้นะหนูเป็นดวงตะวันดวงจันทร์ดวงฉายของพี่คนเดียวเท่านั้นมีคนกำลังกัดกลุ่มเลข4เลข12เลข8เลข1เลข11เลข16นะคะกระวนกระวายใจกัดกลุ่มคลุ้มคลั่งฟุ้งซ่านแล้วก็จิตใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะความรักความเสน่หาความหวงความหึงที่เขามีให้คุณคนเดียวแต่คุณผู้ฟังอะ Six of Swords พร้อมที่จะไปจากชีวิตเขาพร้อมที่จะทิ้งลุงไว้กลางทางกับรถเบนซ์เน่าๆเก่าๆของเขาพร้อมที่จะทิ้งเขาไว้กับใครก็ไม่รู้พร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟังนะคะพลังงานวันนี้แบบว่าสุข13มากเลยคุณผู้ฟังก็แบบนางฟ้าใช่เราเพิ่งตัดจบเราเพิ่งบอกเลิกกับชาวธาตุไฟไปเราเบื่อเราเหม็นขิวความรักเราไม่สนใจเขาแล้วต่อให้เขาจะอัพอะไรมาดูสวยดูแพงดูหล่อดูเลอค่าเราก็พอแล้วล่ะนางฟ้าความเป็น The Sun ของคุณกาดเกี้ยวเกี้ยวกาดดุดันลึกลับของคุณเงียบนิ่งสงบทำให้คนหลายคนใครหลายคนกำลังใจสลายเพราะว่าคุณไม่สนใจและพร้อมที่จะออกเดินทางแต่บุคคลเหล่านั้นอยากจะมา take action เจอคุณแบบประจันหน้ามาหาคุณมาเคลียร์กับคุณนะคะนี่คือพลังงานของวันนี้ตรงกับผู้ใดบ่เนาะคอมเมนต์บอกข่อยแน่เด้อนะเด้อไปค่ะไปต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่ชมนางฟ้าว่าผสมผสานระหว่างภาษาไทยกับภาษาอีสานเนื่องจากว่า FC ที่น่ารักของนางฟ้า 3% ของช่อง YouTube คือเป็น FC จากสปป.ลาวนะคะ เย้ <laughs> สบายดี น่ารักจังเลย ถ้านางฟ้าไปเวียงจันทน์น่ะ FC มาหานางฟ้านะ เดี๋ยวนางฟ้าจะทำข้าวเหนียวจี่ให้กินเด้อ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ นางฟ้าชอบกินข้าวเหนียวปิ้งชุบไข่เด้อต่อไปนะคะ ดูซิ ดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาต้องการอะไรจากคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณ หรือเขาจะเอายังไงกับคุณ เรามาดูค่ะคุณผู้ฟัง 10 เหรียญ 10ไม้10เหรียญเขารู้สึกว่าเขามีดีนะเขามีหน้าที่การงานการเงินที่ดีอ่ะเขาเป็นระดับ The Emperor เขามีทุกสิ่งอย่างแล้วอ่ะทำไมคุณยังไม่สนใจทำไมคุณยังจะหาช่องทางอื่นๆทำไมอ่ะก็เพราะอะไรเหรอเพราะว่าคุณเป็น The Sun ใช่ไหมเพราะว่าคุณสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ดูสิปัญหาอุปสรรคเรื่องการเงินการงานความรักของเขาอะประดังเข้ามาเต็มที่ตอนนี้นะคะนางฟ้ามองว่าผู้หญิงผู้ชายผู้ใหญ่จิตใจดีระดับป๋าสปอร์ตใจดีอาจจะเป็นเจ้าของฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่โรงสีเจ้าของโรงงานหรือว่าหากแม้ว่าทำงานในองค์กรนะคะใจเขานะคะตอนนี้คิดแล้วว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะดิวเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเนี่ยก็แบ่งไว้แต่อีกเงินส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะเจอคุณอยากจะมาหาอยากจะมาเปย์อยากจะทำให้คุณมีความสุขคุณราศีเมษราศีธนูราศีตุลอาจจะดิวความสัมพันธ์นั้นคุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่14 16 12 11 28วันที่5วันที่9วันที่4ได้นะคะเขาอยากบอกว่าตอนนี้นะใจพี่อ่ะมันไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรไม่มีอารมณ์ที่จะใช้เงินเลยตอนนี้อยากจะเก็บรวบรวมหยอดกระปุกทุบกระปุกหมูแล้วก็โอบอุ้มเงินเหล่านั้นเพื่อมาง้อ The Sun นะทั้งที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาผิดเรื่องอะไรคุณ แบบว่าคิดแหนงแคงใจใดๆกับเขาเขาก็ไม่รู้ไม่ทราบเลยเขาซัมเบิ่งคุณทางโซเชียลก็ไม่เห็นคุณออนไลน์คุณไม่ตอบไม่ทักไม่หาเขา take action อะไรมาทักอะไรมาพูดอะไรร่ายยาวคุณอ่านแล้วคุณก็ไม่พูดนางฟ้ามองว่าตอนนี้นอกจากคุณผู้ฟังจะไม่สนใจและพร้อมจบพร้อมตัดแล้วพลังงานของคุณผู้ฟังคือมันเป็นแสงออร่าเหมือนดวงอาทิตย์ที่นางฟ้าขยายเข้ามาในกล้องเนี่ย คุณผู้ฟังตื่นรู้คิดได้ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังต้องการอะไร passion อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขสิ่งไหนใครก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึก toxic ไกลอะนางฟ้าเบื่อและความรักทางไกลรักไปก็เหนื่อยอยากเจอก็ไม่ได้เจออยากกอดก็ต้องกอดหมอนข้างพอเถอะนางฟ้าบอกเขาว่าพอได้แล้วต่อให้เขาจะ perfect สมบูรณ์แบบแค่ไหนหล่อเร้าใจหน้าซบหน้าใสแค่ไหนแต่มันไกลเราก็เบื่อแล้วนางฟ้านี่คือพลังงานของคุณความเป็น The Sun ของคุณยืนหนึ่ง The Best ใน78ใบคุณคือที่หนึ่งตอนนี้ในหัวใจเขาใจคุณนะมันโค่นมันล้มระดับผู้มีบุญผู้มากบารมีได้ทำให้เขาแบบว่าโอ๊ยตายแล้วตายแล้วหนูป๋าของขาดอยู่ด้วยแล้วหนูยิ่งมาตัดจบความสัมพันธ์แบบเนี้ยป๋าก็ยิ่งเหี่ยวกันไปใหญ่เลยตอนนี้ป๋าของคุณผู้ฟังกำลังกราดกลุ้มคุ้มข้างเพราะคุณผู้ฟังเฉยชามหมางเมินไม่สนใจไม่ให้ค่าแล้วก็ไม่อยากได้เขาแล้วนะคะพลังงานของใครในวันศุกร์13คอมเบิงด้วยเด้อคุณ ซัมเบิงแล้วก็คอมเมนต์ด้วยเด้อคุณผู้ฟังรู้สึกว่า ทำไมอยู่ๆก็รักตัวเองจังเลยอะ อยู่ๆก็อยากจะลึกลับ อยู่ๆก็อยากจะเงียบใส่คนรอบข้างรวมทั้งคนที่กำลังดีลกับคุณด้วย ทำไมอะ คุณผู้ฟังเป็นอะไรคะ ปวดแขวหรือเปล่า มาแม่มาแม่คันปวดแขวอีหล่าสิเป่าให้หายเด้อ คือคุณผู้ฟังอาจจะแบบปวดฟันไม่อยากพูดไม่มีอะไรจะพูด ปวดหัวไม่อยากพูดไม่มีอะไรจะพูด คุณผู้ฟังอาจจะมี passion ที่มันก้าวกระโดด ล้ำไกลล้ำเข้าไป เพราะว่า The Emperor กับ The Sun น่ะ ต่อให้คุณผู้ฟังไม่ได้รวย ไม่ได้แบบว่าโอ้มีทุกสิ่งอย่างทรัพย์สลิงคารมากมายเท่าเขา แต่ใจคุณผู้ฟังอ่ะ มันมีมากกว่าเขาก็อย่างที่บอก คุณผู้ฟังอาจจะเบื่อความรักทางไกลที่ต้องจะแบบว่า โอ๊ยต้องรอโทรศัพท์ ต้องรอเขามาเจอนู่นนี่นั่น แต่เขาก็ต้องทำงาน เขาอยากบอกว่าน้องครับ ที่รักครับ พี่ต้องทำงาน พี่ก็เลยมาหาหนูไม่ได้ มาเจอหนูไม่ได้ในณบัดนาวนี้น้ำก็จะท่วมพายุก็จะเข้า ตอนนี้ทุกสิ่งรุมล้อมไปหมดเลยในชีวิตสภาวะของครอบครัวพี่ หนูทำไมถึงไม่เข้าใจพี่คุณผู้ฟังก็แบบเข้าใจมามากแล้วครับป๋า ตอนนี้หนูอยากพักอยากพอแล้วก็ไม่อยากสนใจป๋าแบบป๋าแล้ว หนูอยากได้คนใกล้บ้าง พลังงานคุณเบื่อความรักทางไกล คุณเบื่อความรักที่ต้องรอ คุณไม่อยากรอ ตอนนี้คุณมี passion มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะอยากทำนะคะ ออกสู่โลกกว้าง คุณอยากพุ่งทะยานไปสู่ connection ธุรกิจการงานการเงินหรือการประเคนประดังสิ่งดีๆให้กับตัวเอง หรือคุณอาจจะอยากออกจากกรง คุณไม่อยากเป็นนกน้อยในกรงทองของใคร คุณอยากเป็น The Sun ที่สวยสง่างามโลดแล่นด้วยสองมือสองเท้าหนึ่งสมองของคุณนะคะ พลังงานวันนี้โหดเหี้ยมดุดันเกลี้ยวกล่อมแต่มีคนคนหนึ่งราศีเมษราศีสิงห์เมถุนพฤษภมีน แล้วก็กุมกำลังจะใจสลายเพราะคุณไม่เลือกคุณไม่รัก แล้วก็พลังงานของคุณอาจจะเป็นมีนกับธนูนะคะคุณผู้ฟัง ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิไพ่อยากบอกอะไร เขาอยากพูดอะไรกับคุณตอนนี้ประโยคเลยที่เขาอยากพูดกับคุณนะ ขอพลังงาน2ใบเดี๋ยวจะไปอ่านการ์ดนางฟ้ากันนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกดูซิดูซิ โอ้โห ถ้าจะทิ้งกันนะให้รู้ไว้ว่าเราเจ็บหัวใจปวดหัวใจก็อยากบอกคุณว่ายิ่งเขาเห็นคุณมีความสุขปล่อยวาง The Fool เนี่ยเขาเห็นคุณมีความสุขปล่อยวางแล้วเขาอะ10ไม้8ดาบอะมีเลข18นะคะ อาจจะแบบว่าเป็นเลขที่แบบว่าคุณกับเขาเกี่ยวดองกันในเลข18เด้อตอนนี้เขาผูก ความเจ็บปวดพันธนาการ เพราะเขารู้ว่าเขารั้งคุณไม่อยู่ เขารู้ว่าความรักที่มันอยู่ทางไกลอะเขารู้ว่าเขาจะเอาอะไรไปแลกกับคนใกล้ๆคุณล่ะ ความสุขที่เขามีเขาอาจจะเคยวางแผนชีวิตคนคนนี้อาจจะเคยวางแผนชีวิตวาดฝันมโนจินตนาการว่าอยากอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าขอทำงานเก็บเงินบั้นปลายชีวิตก่อน แต่คุณก็ไม่อยากรอแล้ว ไกลมากเลยนางฟ้าคนละภาคไม่เท่าไหร่แต่คนละประเทศนี่สิใจมันจะสลายบางคนก็อยู่สวีเดนบรูไน ดูไบแอฟริกาอเมริกาใดๆก็แล้วแต่ลำพังไกลเหนือใต้ออกตกในประเทศไทยก็เหนื่อยรอจะแย่อยู่แล้วยังมาเป็นต่างชาติเป็นทางไกลอีกรอไม่ไหวแล้วพลังงานของคุณรักหวงแหนตัวเองลึกลับอยากจะแสดงให้คนรู้ว่าฉันก็อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีอย่างสง่างามโดยไม่ต้องพึ่งพาความรักแต่เขาอยู่ไม่ได้คุณลุงคนนี้คุณปู่ปาสปอร์ตใจดีคนนี้อยู่ไม่ได้ปวดหัวใจเจ็บหัวใจเพราะโดนน้องนางไม่สนใจเขาจะเอาใครมาเยียวยาหัวใจตอนนี้เขานะคะไม่ต่างจากหนอนน้อยที่กำลังจะตายเหมือนหนอนรถด่วนอะตัวเล็กๆเหี่ยวๆที่แบบว่าทอดแล้วก็ไม่มีใครอยากจะกิน <laughs> เขาบอกว่าเธอจ๋าอย่าทำร้ายกันด้วยวิธีนี้อย่าเงียบใส่กันอย่าทิ้งพี่อย่าหายไปอย่าจากไปนะคะนี่คือพลังงานของคนที่แบบว่าว้าวุ่นคลุมคลั่งใจจะขาดใจจะสลายเพราะคุณจะทิ้งเขาไปเพียงเพราะเขาเป็นแค่ความรักทางไกลที่คุณไม่อยากรอนะคะเรามาดูจากการ์ดนางฟ้าว่าเขาอยากพูดอะไรกับคุณอีกนะเราสักครู่นะคะ มาค่ะต่อไปนะคะจากการ์ดนางฟ้านะคะเราจะมาอ่านกันว่าความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ตอนนี้นะคะเขาอยากบอกคุณว่าแบตนางฟ้าจะหมดกล้องมันก็เลยแบบว่าหายไปเลยเขาอยากบอกคุณว่า เจ็บหัวใจมากเลยตอนนี้เขาเจ็บหัวใจมากเลยเขากำลังจะเสียคุณไปจริงๆแล้วใช่ไหมคุณไม่รักไม่แคร์ไม่สนใจเขาเลยใช่ไหมเขาผิดอะไรอย่ามองเขาในแง่ร้ายได้ไหมหากแม้ว่าเป็นรักทางไกลเขาเหนื่อยใจเขารู้เขามาดูแล support take care คุณทุกวันไม่ได้แต่ทุกวันนี้เขาก็เฝ้าภาวนาร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรหมลิขิตกงล้อของโชคชะตาว่าขอให้ได้อยู่กับคุณไวๆได้ใกล้ชิดคุณไวๆได้ดูแล support หัวใจคุณไวๆเขาก็เหนื่อยใจมากอยู่แล้วคุณอย่าทำร้ายเขาโดยการปล่อยมือเขาทิ้งเขาไปได้ไหมนะคะแล้วเขาบอกว่าคุณไม่เคยเข้าใจความรักที่เขามีต่อคุณว่าเขารักคุณเสน่หาคุณตราตรึงละมุนกับคุณแค่ไหนคุณคือคนเดียวที่ทำให้เขากลายเป็นรถด่วนทอดที่ใกล้แบบว่าจะแบบว่าหมดอายุแล้วกลับมาดึงดังปึงปังเป็นหนอนชิเมโจไตนี่คือพลังงานที่เขาอยากบอกคุณคือเขาอยากบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าเขารักคุณมากแค่ไหนห่วงใยคุณแล้วก็เครียดแค่ไหนที่คุณไม่สนใจไม่อ่านไลน์ไม่ take action ไม่โพสต์อะไรใดๆให้เขารับรู้ว่าคุณอยู่ไหนทำอะไรไปกับใครเขาหึงเขาหวงเขาห่วงเขาอยากเจอแต่ด้วยระยะทางทางไกลเขาจะข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามอะไรมาได้ยังไงภาระหน้าที่ทางครอบครัวของเขาก็มีมากมายที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานใดๆคุณเข้าใจเขาหน่อยได้ไหมคุณกับเขาอาจจะอายุห่างกัน1ปีถึง8ปีบว บวกๆนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานความงอแงอยากจะตัดจบ อยากจะดื้อ อยากจะไม่สนใจเขาณตอนนี้นะคะ นี่คือพลังงานของใคร หากแม้ว่าตรงกับใคร บอกนางฟ้าด้วยนะคะ พลังงานที่คุณแบบพอแล้ว เหนื่อยแล้ว ไม่อยากรอแล้ว ไม่สนใจแล้ว perfect แค่ไหนก็ไม่อยากได้ รักตัวเองหวงแหนตัวเองลึกลับซับซ้อน เข้าถึงยาก กระทั่งนางฟ้าก็ยังไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหน เป็นยังไง คุณผู้ฟังเป็นอะไร ไม่งอแงไม่ดื้อนะคะ ห้ามดื้อกับนางฟ้านะคะ โอเค happy happy รักทุกคน FC ที่น่ารัก ขอให้มีความสุข happy ในวันที่ศุกร์ 13 นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ